ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 14 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงผีประกาศอย่างเป็นทางการตั้งทางด้านของคาริกคุมจนจบซีซั่นในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้แมนยูประกาศแต่งตั้งไมเคิลคาริกเป็นกุนซือชั่วคราวไปจนกระทั่งจบซีซั่นอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว โดยสตีฟฮอลแลนด์นะครับผมอดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติอังกฤษของแกเรต เซาเกตจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของคาริกขณะที่โจนาธานวูสเกจอดีตกองหลังรีดนะฮะและก็ผู้ช่วยโค้ชของมิดเดิลสโบทาราวิชบรินเนียโค้ชทีม U21 ปีคนปัจจุบันและก็จอห์นนี่อีแวนซึ่งจะกลับมาร่วมทีมในช่วงที่ดาร์เรนเฟชเชอร์คุมทีมชั่วคราวก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานเบื้องหลังในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยการได้รับความรับผิดชอบในการทำทีมแมนเชสเตอร์ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งคาริกได้กล่าวกับด้านของเว็บไซต์ของสโมสรผมรู้ว่าผมต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จที่นี่ตอนนี้ผมโฟกัสไปที่การช่วยเหลือนักเตะ ให้ไปถึงมาตรฐานในครั้งนี้เท่านั้นที่เราคาดหวังจากสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ซึ่งเราเองนั้นก็รู้ดีนะว่ากลุ่มนักเตะชุดนี้มีความสามารถมากกว่าที่สามารถจะทำได้ผมเองนั้นได้ร่วมงานกับนักเตะหลายคนมาแล้วและว่าแน่นอนว่าได้ติดตามทีมอย่างใกล้ชิดด้วยช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นในพรสวรรค์ความทุ่มเทและก็ความสามารถของพวกเขาที่จะประสบความสำเร็จที่นี่ในเวลานี้ ยังคงไม่มีอะไรให้ต่อสู้กันอีกมากในฤดูกาลนี้เราเองนั้นพร้อมแล้วที่จะรวมพลังกันและก็มอบผลงานที่แฟนๆสมควรจะได้รับโดยเจ้าสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลได้กล่าวเสริมครั้งนี้บอกว่าไมเคิลเนี่ยเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมนะและเขาก็รู้ดีว่าต้องทำอย่างไรถึงจะคว้าชัยชนะที่แมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมได้เขาพร้อมแล้วที่จะนำกลุ่มนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่มุ่งมั่นของเราเนี่ยไปจนจบฤดูกาลในขณะที่เรานั้นยังคงสร้างสโมสรนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และก็สม่ำเสมอและก็ยั่งยืนในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะเป็นว่างานนี้ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะตั้งไมเคิลคาริกนั้นคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลนารุโอมโอเล่ กุนนาร์ โซลชานั้นเรียกว่าตกลำดับไปต่อไปนั้นก็จะเป็นการแต่งตั้งนะครับผม มือขวาและมือซ้ายให้กับคาริกด้วยต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าผลงานนั้นจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับโอเล กุนนาร์ โซลชาชวดงานรักษาการกุนซือแมนยูเหตุเป็นบอลนักเตะพากันคัดค้านไม่เอาเขา เมื่องานนี้ธนรุอมโอเล่กุนชานะผมช่วยรับงานจากการรักษากุนซือแมนยูหลังจากที่นักเตะนั้นแสดงท่าทีคัดค้านไม่อยากจะให้เจ้าตัวนั้นกลับมาคุมทีมอีกหนึ่งรอบสำนักงานข่าวเอ็กซ์เพรสรายงานข่าวบอกว่าบรรดานักเตะของทัพปีศาจแดงแมนยูแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แสดงความรู้สึกคัดค้านไม่ให้นารุอมโอเล่กุนนาร์โซชากลับมาเป็นผู้จัดการทีมอีกหนึ่งรอบในครั้งนี้โดยเวลานี้แมนยูกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจากที่สั่งปลดลูเบนอาโมริมไปเมื่อวันที่ 5 มกราคมโดยก่อนหน้านั้นสโมสรมอบหมายให้อดีตนักเตะของทีมอีกรายอย่างดารินเฟเชอร์ทำหน้าที่รักษาการไป 2 แมตช์ในครั้งนี้ขณะที่โซชาตกเป็นข่าวว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกทำหน้าที่ผู้จัดการรักษาการต่อไปร่วมกับไมเคิลคาริกโดยผู้บริหารแมนยูเองได้นัดสัมภาษณ์กับทางคู่นะฮะแต่ล่าสุดนั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคาริกนั้นเป็นผู้ที่ถูกเลือกสำหรับภารกิจในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวระบุว่าหนึ่งในสาเหตุที่โซชานั้นไม่ได้รับเลือกเป็นเพราะว่าบรรดาผู้เล่นแนวผู้เล่นรุ่นใหญ่ของแมนยูต่างก็แสดงท่าทีไม่ไว้วางใจที่จะให้กุนซือชาวนอร์เวย์นั้นกลับมาคุมบังเหียนกันอีกครั้งและทุกคนเองก็อยากจะให้คาริกเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับบทบาทนี้มากกว่าใครเพื่อนสำหรับโซชาเองก็เคยคุมแมนยูมาแล้วในช่วงปี 2018 แต่ผลงานโดยรวมเองก็ไม่น่าประทับใจอะไรมากมายนักซึ่งหลังจากที่โซชาถูกปลดไปแล้วก็เป็นคาริกที่ขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการในช่วงระยะเวลาสั้นๆแทนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมที่ทางด้านของฝั่งนารุโอมโอเรกุตชาไม่ถูกเลือกเพราะว่า นักเตะไม่เอานะฮะเพราะฉะนั้นคาริกนั้นคือตัวเลือกที่ดีสุดแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฮักส์วอนช์ยืมคอริเยอร์ช่วยเล่นชั้นนะเมื่อทางด้านของฝั่งเซอร์เกย์ยันคิสโควิชเทรนเนอร์ฮักซิตี้เปิดเผยต้องการจะยืมตัวโทบี้คอริเยอร์กองกลางดาวรุ่งของแมนยูไปร่วมทีมจะได้ไหมโดยคอริเยอร์เนี่ยกลับมาอยู่กับแมนยูแล้วหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนระหว่างโดนส่งไปให้เวสต์วิทอัลเบียนยืมตัวเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งฮักเองก็เป็นหนึ่งในออปชั่นของมิดฟิลด์วัย 22 ปีก่อนที่เขาจะตัดสินใจย้ายไปที่มวยโลกนะฮะตอนซัมเมอร์ซึ่งยันคิสโควิชเองนั้นยอมรับเลยนะว่าอยากได้คอริเยอร์มาเป็นการสำคัญในการพาทีมเลื่อนชั้นในช่วงซีซั่นนี้เขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจผมอยากจะเอาเขามาในครั้งนี้นะหากว่ามันมีโอกาสจริงผมเองนั้นรู้สึกเสียใจเพราะว่าเขาเองนั้นไม่ได้เลือกเราตอนซัมเมอร์เพราะเขาไม่ได้คิดถึงสถานการณ์ในสโมสรของเราบางทีเองนั้นอาจจะไม่ใช่แค่เขาเองแต่เป็นนักเตะทุกคนแต่ว่าตอนนี้พวกเขาเองนั้นเห็นว่าเรามีทีมที่ดีและมีความสามารถในการเล่นได้ดีในทุกสัปดาห์ในทุกๆเกมดังนั้นตอนนี้บางทีพวกเขาอาจจะเปลี่ยนใจแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติดีทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าหากว่าตอนนี้มันมีโอกาสเอามา เรียกว่าเอาเข้ามา ผมก็อยากจะได้เขามานะ ทั้งนี้ฮักนั้นอยู่อันดับที่ 7 บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพหลังผ่านไป 25 นัด มีลุ้นเลื่อนชั้นในช่วงซีซั่นนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันฮักวอนขอยืมคอเยอร์หน่อยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไหวไหมคาริก เบตแฟร์เปิดเรทล่วงหน้า รับตำแหน่งกุนซือแมนยู เมื่องานนี้เปิดเรทชุดใหญ่ซะหน่อยนะฮะ เมื่อทางด้านของฝั่งเบตแฟร์เปิดอัตราต่อรองล่วงหน้ารับไมเคิลคาริกว่าที่กุนซือคนชั่วคราวของแมนยูหลังจากที่ทีมปลดอาโมริมออก พร้อมกับจัดเรทโอกาสในการคุมต่อ ผลงาน 3 เกมหน้า และก็ลุ้นพาล่าโทรฟี่จะได้หรือไม่ โดยเบตแฟร์บริษัทรับพนันรายใหญ่คลอดอัตราต่อรองชุดใหญ่ออกมาแล้วล่วงหน้า ก่อนที่ไมเคิลคาริกนั้นจะได้รับตำแหน่งกุนซือชั่วคราวทีมแมนยูอย่างเป็นทางการในการทำหน้าที่ไปจนจบซีซั่นในขณะนี้ ซึ่งคาริกนั้นตกเป็นข่าวตอบรับที่จะทำหน้าที่นายใหญ่แมนยูแบบขัดตาทัพไปจนจบซีซั่นอย่างแน่นอน หลังสโมสรประกาศปลดรูเบนอาโมริมและก็มอบหน้าที่ให้กับดาร์เรนเฟเชอร์กุนซือชุดU18 ปีของสโมสรในการรับผิดชอบ 2 เกม ซึ่งสโมสรเองนั้นไม่อาจจะคว้าชัยชนะในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ หลังสื่อรายงานข่าวว่าอดีตกองกลางเรดเดวิลนั้นมีกำหนดในการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับสโมสรวันอังคารที่ 13 มกราคม โดยที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นเดินทางมาที่สโมสรแล้ว ซึ่งเบตแฟร์เองก็ได้คลอดอัตราต่อรองที่น่าสนใจออกมามากมาย โดยเฉพาะโอกาสที่คาริกนั้นจะได้คุมทีมต่อในช่วงซีซั่นหน้ารวมทั้งผลงานในการทำหน้าที่ของเขาใน 3 เกมหน้า ตลอดจนพาผีแดงนั้นซิลโทรฟี่ โดยคาริกนั้นจะได้คุมทีมแมนยูในเกมแรกของซีซั่นช่วงสัปดาห์นี้ โดยแมนยูจะเสียประตูไม่น้อยกว่า 6 ลูกนะฮะใน 3 เกมหน้า รวมกันกับดวลดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลและก็แมนซิตี้และก็ฟูแลม แมนยูจะแพ้รวดใน 2 เกมหน้าดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอล แมนยูจะยิงได้ไม่ต่ำกว่า 6 ประตูใน 3 เกมหน้ารวมนัดดวลกับแมนซิตี้ อาร์เซนอลและก็ฟูแลม แมนยูจะเซ็นสัญญานักเตะหน้าใหม่ไม่น้อยกว่า 2 ราย ก่อนจะปิดตลาดในช่วงกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ โดยทั้งหมดนั้นจะต้องได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เพิ่มเติมด้วย แมนยูจะจบซีซั่นในอันดับครึ่งล่างของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2025 แมนยูจะเสียประตูไม่น้อยกว่า 8 ลูกรวมกันใน 3 เกมหน้า นัดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอลและก็ฟูแลม คาริกจะได้แชมป์อย่างน้อย 1 รายการกับแมนยูในช่วงซีซั่น 2026 แมนยูจะจบอันดับท็อป 4 ของพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่น 2025 อดีตนักเตะแมนยูคนไหนก็ได้จะได้คุมทีมแทนคาริกอย่างถาวรก่อนวันที่ 12 สิงหาคมปีหน้า แมนยูจะยิงได้ไม่น้อยกว่า 8 ประตู รวมกันใน 3 เกมหน้านัดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอลและก็ฟูแลม แมนยูจะแพ้รวดใน 3 เกมหน้านัดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอลและก็ฟูแล่มแมนยูจะเสียประตูไม่น้อยกว่า 10 ลูกรวมกันในอีก 3 เกมหน้านัดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและก็ฟูแล่มแมนยูจะชนะรวดใน 2 เกมหน้านัดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลแมนยูจะชนะรวดในอีก 3 เกมนัดหน้าดวลกับแมนซิตี้อาร์เซนอลและก็ฟูแล่มแมนยูจะยิงได้ไม่น้อยกว่า 10 ประตูรวมกันในอีก 3 เกมนัดหน้าดวลกับแมนซิตี้อาร์เซนอลและก็ฟูแล่มในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าไหวหรือไม่นะฮะเบตแฟร์เปิดเรตล่วงหน้ารับตำแหน่งกุนซือกับมานั่งของไมเคิลคาริกในครั้งนี้เลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ